แต่ก็ไป อยู่นู่นนานนี่
เขาไป วันเดือนพฤศจิกาที่ฮอดขวบครับวันที่ 10ที่ 9ที่ 10
ชัดเจนก็คงจะจัดให้โดยเร็ว
ครับครับ ครับ
รอความชัดเจน
ครับ แล้วส่งเงินส่งทองมาทางบ้านด้วยนะ
ครับ
แต่อำเภอเมืองก็หลายรอบแล้วนะ นี่รองนายแพทย์สาธารณสุข กำนันนะนี่ทางทีมแรงงานก็มา
ครับ
อาจจะ 2-3 รอบแล้วมั้ง
เอาคนที่มาส่งข่าวบอกว่าไอ้เคนถูกยิงตายที่แคมป์คนงาน ไทย ไอ้คนที่มันวิ่งหนีตายไป แกกระโดดออกจากหน้าต่างแกจะหนีมันหนีไม่รอด แต่เขายิงเขาบอกว่าเขายิงนำซอกนำซอยนำยิงอย่างเดียว ก็เจอใครยิงหมดหมอ คนมือเปล่ามัน
ใช่ทำงานใช่
<laughs> ก็ไปทำงาน
คือเขาก็ มาแค่นั้น
ครับ
นะก็มาอยู่กับเราได้แค่นี้
ครับ
ถึงคราวต้องไปแล้ว
รอรับน้อง
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
39
โอ้39หลายปีแล้ว39อันนี้เมื่อวาน
ตอน วันเสาร์วันที่ 7ยังคุยกันอยู่
โอ้ ปกติโทรคุยกันอยู่ประจำ
ครับ
ชัดเจนเดี๋ยวยังไงแบบไหนยังไง ตอนนี้ยังสู้รบกันอยู่
รอให้ชัดเจน
เราได้สื่อสาร บอกพ่อแม่ทางนี้ เดี๋ยวมันบางทีเราก็อาจจะนึกไปถึงในจุดที่ว่าต้องเข้าไปเอาศพ
เห็นสร้างบ้านให้นี่ก็นะ
สร้างบ้านท่านได้แล้วอยู่เพิ่นก็ว่า
เดี๋ยวกลับมาจะต่อเติมให้
กลับมาผมจังสิ
อยู่กันสองตายาย
70,000นี่ละรอใจ ถ้า5 ปีแล้ว ถ้าผมไปรอดผมก็ต้องสบายหมอ
339
บอกล่วงหน้าเลย
ผมสวนเอง
ส่วนผม
มีส่วนบ่หลาย
ฮะ
บ่หลาย ไปรับจ้าง
โอ้
ประมาณ10 กว่าไร่นี่ของผมคงจะของอยู่ครับ เราก็คิด
สุดยอดเลยนะคุณหมอนะ หมอคารวะเลย
มีเรื่องกระทบอีก บ่พูดง่ายหรอกแต่กี้คุ้ม ที่นี่ปวดฟันมันก็เลย
ถ้าสำรวจต้องเอาแปลงนี้เข้าไปด้วยนะจะได้เงินชดเชย ไอ้เมื่อกี้เพิ่งไปดูไปเองเดี๋ยวต่อไป
ครับก่อนไปแล้วเขากลับมาเขาจะต่อเติม
ค่าเครื่องบิน ค่าตรวจโรคค่าใช้จ่ายส่วนตัวก่อนที่จะได้รับเงินเดือน
ส่งให้ภรรยา
11 เดือน
แต่ภรรยาก็ส่งให้พ่อ
ครับ ถ้าเขาใจดีถ้าเขาเก่ง เพราะว่า แกมีแกอยู่เป็นแก่งเลย
อยู่ครับ
ผมมีหลังคาครับ ปลูกไปตามธรรมชาติ
พ่อแม่ก็น่าจะได้นะ ภรรยาก็ไม่ได้จดทะเบียน แต่แล้ว ยังไงก็สื่อสารเรื่องศพ ไปทาง ทูตทางนู้นว่าทำไงที่จะจัดการ
ครับ
เข้าโรงเรียนบ้านขมิ้น จัดการเรื่องนี้ส่วน ไปทางนี้นะถ้ามาถึงบ้านขมิ้นพี่ว่าต้องจอด
ปวดเส้นขาก็เหมือน นี่มันเป็นโรคภูมิแพ้น้ำหนาวน้ำหนาวมา
กินยายังประจำบ่
กิน ทุกมื้อเลยโรงพยาบาลไง ยาหมดท่าน
มันใช้เครื่องมืออะไรในการประเมิน เหรอแล้วมันจะเข้ายังไง
เนี่ยกับตาลูก
มาขอฟันหน่อย
มาเข้าฝัน
นี่มาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวเป็นไงบ้างครับ
ครับวันนี้ก็เรียนว่าผมเองพร้อมด้วยรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับหัวหน้าส่วนในสังกัดกระทรวงแรงงาน ทางสาธารณสุขจังหวัด ทาง ท่านนายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ และก็ ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ วันนี้ลงมาให้กำลังใจ คุณพ่อกระบวนปันสะอาดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ของ ทางน้องสมควรนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็น่าจะมีความชัดเจนว่าน้องเสียชีวิตนะครับ ซึ่งจากข้อมูลการสื่อสารระหว่างเพื่อนที่ไปทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับว่า น้องได้เสียชีวิต ในพื้นที่ในขณะที่ทำงานนะครับ ใกล้ๆกับแคมป์คนงานของเรานะครับ ซึ่งผมเองก็ทราบข่าว เมื่อวานก็ได้มอบหมายให้ทาง ท่านแรงงานจังหวัดพร้อมทีมเนี่ยลงมา พูดคุยให้กำลังใจในส่วนของคุณพ่อกระบวนและคุณแม่ไปแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะในความห่วงใยตรงนั้นผมเองวันนี้ก็ได้ ส่วนที่เกี่ยวข้องที่ได้เรียนไปแล้วนะครับ ได้ มา ให้กำลังใจนะครับ ได้มาเรียนถึงสิทธิต่างๆที่คุณพ่อจะได้รับนะครับ ถามข่าวคราวต่างๆนะครับ ซึ่งในส่วนของตำบลขมิ้นก็มี ลูกหลานของชาวขมิ้นเนี่ยไป ทำงานอยู่ที่อิสราเอลรวมทั้ง น้องสมควรที่เสียชีวิตด้วยเนี่ยรวมแล้ว4คนนะครับจากการยืนยันก็รวมแล้วว่า3คนที่เหลือนั้นตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับและในภาพรวมของจังหวัดก็เรียนว่าจังหวัดกาฬสินธุ์เราเนี่ยมี พี่น้องไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยนะครับรวมแล้วเนี่ย230 คนนะครับก็เป็นเพศชายอยู่ที่226เป็นเพศหญิงอยู่4คนนะครับซึ่งตรงนี้ ก็ได้เรียนทาง หัวหน้าส่วนในสังกัดหรือแรงงานกระทรวงแรงงานหรือท่านแรงงานจังหวัดนะครับว่าอย่างไร อาจจะต้องรีบในการที่จะประสานทางกระทรวงต่างประเทศนะครับหรือทวง สถานเอกอัครราชทูตที่อิสราเอลในการที่จะเข้าไปทำอย่างไรที่จะเอาศพไปเก็บไว้นะครับที่โรงพยาบาลเพื่อจะได้พูดคุยในการที่จะนำกลับมาฌาปนกิจ ศพใน บ้านของเราในต่อไปนะครับซึ่งวันนี้ ก็ได้พูดคุยคุณพ่อก็ มีกำลังใจคุณแม่ก็มีกำลังใจนะครับและก็ มีความเข้มแข็งนะครับในการที่จะ สู้ชีวิตในการทำการเกษตรและรวมไปถึงการรับจ้างนะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้เรียนฝากท่านกำนันท่านนายอำเภอและก็ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นนะครับให้ ได้เข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับทั้งในเรื่องของการความเป็นอยู่ในเรื่องของการกินการใช้นะครับซึ่งช่วงนี้ทางจังหวัดกาฬสินธุ์เองเราก็ประสบ ภัยน้ำท่วมนะครับผลผลิตมันซึ่งคุณพ่อก็บอกว่า หัวก็เน่าไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ได้เร่งสำรวจในการที่จะช่วยเหลือ ในบริบทของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในอีกด้านหนึ่งอีกทางหนึ่งในขณะเดียวกันด้วยนะครับ และในส่วนของสิทธิต่างๆที่จะได้รับผมก็ได้เรียนทางท่านแรงงาน จังหวัดไปแล้วนะครับว่า ขอให้ได้มีการเตรียมการไว้พร้อมนะครับเมื่อมีความชัดเจนเราก็พร้อมที่จะ นำเงินใน ทุกก้อนนะครับในสิทธิที่พึงจะได้นั้นนำมาใช้จ่ายนะครับให้กับทางทายาททางภรรยาและก็ทางคุณพ่อคุณแม่ของสมควร ในทันทีนะครับที่มีความชัดเจนนะครับอันนี้ก็คงขออนุญาต เรียนผ่านสื่อมวลชนนะครับให้ได้ทราบกันโดยทั่วกันครับ
จะได้จัดตั้งศูนย์เพื่อเป็นที่แหล่งรวมในการติดต่อประสานงานครับ
ครับก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อทราบข่าว นะครับความสูญเสีย กรณีสมควรนะครับหรือทราบข่าวกรณีของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศอิสราเอล แล้วก็ในส่วนของจังหวัด เอง นะครับเราก็ได้มอบหมายให้ทาง สำนักงานจัดหางานจังหวัดเนี่ยนะครับได้พิจารณาในการตรวจสอบข้อมูล ในส่วนของคนจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ไปทำงานอยู่ที่นั่นนะครับและก็ณวันนี้ เราก็ได้มีการจัดตั้ง ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับ อยู่ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อยู่ตรงถนนเลี่ยงเมือง เราได้เปิดให้บริการในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 043-813-228 นะครับ 043-813-228 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เผื่อท่านมีญาติไปทำงานแล้วมีความรู้สึกไม่สบายใจ อยากจะติดตามสื่อสารข่าวคราวต่างๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามนะครับ ทางศูนย์ก็จะได้ประสานไปยังทางประเทศอิสราเอลในการที่จะนำข้อมูลมาสื่อสารกลับไปให้ท่านได้ต่อไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะสื่อสารสอบถามความเป็นอยู่ของบุตรหลานของกาฬสินธุ์ที่ไปทำงานอยู่ที่นั่นนะครับ